ให้มึงให้วงบีบแล้วล่ะ
มาดิ
พี่ไม่ต้องซูมมาได้พี่
ลอยบนหัวมึงเลยแหละบอกเลย นั่นไง
วิ่งมาแล้วมาแล้ว เลย เดี๋ยว ชาร์จก่อนพี่
ไปเลยบุกเลยบุกเลยมัน เอ้าแชมป์เออคนเดียวเหรอเนี่ย
เอ้ย ผมว่ามันวงแดกตายหมดแล้วไอ้พวกนั้นอะ
โอ้
โอ้ โอ้
คลัชว่ะเฮ้ย
โอ้ ยอด
เข้ามาทำไมวะมันเข้ามาทำไมวะมันยืนชาร์จข้างนอกเงาๆก็ได้แล้วไอ้เหี้ยมึงใจเย็นๆกูก็ต้องออกอยู่ดี
โอ้เอ้าเหลือคนเดียวเหรอเนี่ยนึกว่าเหลือหลายคน
ไอ้พวกมันมัวไล่ยิงเราพี่มันโดนวง้กินตายหมดอะ
โอ
แชมป์เฉย
เมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้จะทำตามแผนนะแม่งสวยงามเลยอะถ้าบิวถ้าบิวชาร์จ